เจียวไข่ก่อนนะคะ กระทะร้อนแล้วก็เอาไข่ลงเลยค่ะ ไข่ก็จริงๆเจียวไม่ยาก ง่ายๆ ใส่หอมแดงนะคะ ไข่นี่สำหรับช่วงที่ไม่ ที่ออกไปไหนก็คือดีที่สุดนะคะ ไข่ ทำได้หลายเมนูนะ ไข่ต้ม ไข่จีไข่เจียว ไข่ดาว เอ่อ ไข่ตุ๋นได้หมด ใครชอบแบบไหนก็ทำไป ไข่น้ำยังได้เลยนะคะ นี่น้ำมันออกนะคะ เพราะว่า เจียวไข่อะ ถ้าใส่พวกหอมแดงหรืออะไรไปเนี่ยจะติดกระทะค่ะ เราต้องพยายามแบบรีดน้ำมันออก ออกแบบนี้ค่ะ เกาะให้เกาะกลุ่มเกาะก้อนกันนะคะ แล้วพยายามเกลี่ยเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวก้นจะไหม้ อ่า ยกนิดนึงให้ ให้ไข่ด้านในที่ยังไม่ ออกมานะคะ เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ ไม่ไม่มีของใครก็ของใครประมาณนี้ อยู่ที่ความถนัด เนี่ย ถ้าข้างในข้างล่างมันจะไหม้เราก็พยายาม ดึงเนี่ยยกนี้นิดนึง ก็จะ ข้างบนที่แบบ ยังไม่ทั่วถึงกันเนี่ย ก็จะแบบ ทั่วถึงนะคะ นี่ก็แบ่งครึ่ง กลับข้างนะคะ กลับอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าไว้นานเดี๋ยวจะไหม้ เพราะว่า ใส่หอมแดงลงไปเนี่ย มีสิทธิ์ที่ยัง ข้างบนจะไม่สุก ง่ายที่สุด นี่ค่ะ กลับได้ประมาณนี้นะคะ โอ้แต่หอมมากค่ะ ใส่หอมแดง หรือหอมใหญ่ก็ได้นะคะ มะเขือเทศด้วยยิ่งอร่อย ก็ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ กดให้แห้งเลยค่ะ กดให้แห้ง กดให้แบบรีดรีดรีดไข่ที่แบบยังมีน้ำอยู่ด้านในที่ยังไม่สุกเนี่ย ออกไปให้หมด กดกดนี้ไว้ค่ะ ขนาดทอดไข่ยังต้องมีเทคนิคนะ กลับอ่าเกือบไหม้ละ ต้องคอยกลับเรื่อยๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยถนัดถือกล้องข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลูกกำลังตั้งกล้องให้นะคะ <laughs> แต่ยังไม่ถ่าย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวทำรายการต่อไป ก็จะมีการตั้งกล้องนิ่งๆแล้วนะคะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์การทำอาหารง่ายๆนะคะ ไม่มาก ไม่ยาก นะคะ อืม หอมฉุยเลย